ไม่ใช่ อันนี้ตัวเดียว อันนี้มันเป็นอย่างเงี้ย เมื่อกี้อะกำลังคิดนะกูทำอะไรวะ ถอดเสื้อตรงนี้ให้ดู ถ้าเกิดมันมีแค่ มันโอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเกิดแบบพลาดไปแล้วคือทำไงก่อน
คำเตือน คลิปนี้อาจจะมีคำพูดและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพื่อนๆควรใช้จักรยานในการรับชม
ห่วยอยู่มากแต่คนลุกแล้วแม่มันสั่นค่ะช่วยด้วย โอ้นี่มันดงอะไรก่อน เฮ้ย เฮ้ยไทยแลนด์แล้วประมาณ ไทยแลนด์ มีปืนแล้วไล่ยิงคนอื่นเลยนะ คิดว่าดุกไม่มีปืนเหรอ อย่ายุ่งกับฉันนะ โอ้โหยิงกันเมามันมาก กูคิดว่าตรุษจีนฉลองกันอยู่ปะเนี่ย บ้านแดงเนี่ยไหวปะเนี่ย โอ้ย ค่อยๆยิงไปนะ เดี๋ยวฉันจะเป็น the king of boot camp ฉันจะหลอยหลังให้เธอเอง ไอ้ว้ามันเป็นนักสู้ ไอ้คิวมันเป็นนักสู้ไอ้ เฮ้ยไทยแลนด์ number one ไทยแลนด์ กูวงไม่แตก มันเจ็บ มันเจ็บ มัน smoke เหรอ มัน smoke จะเอาเราแล้วเนี่ย smoke มาอีกลูกหนึ่งวิ่งพอดีเลยกู smoke มาอีกลูกหนึ่งเดี๋ยวฉันจะวิ่งไปเอง Enemy ahead มันอยู่ข้างหน้าเนี่ย ไปช่วยเพื่อนเธอสิ อุ้ยมาบ้านเป็นตัวใหม่เนี่ยจบแล้ว อ้าว เจ็บปะ อะไรนะประมาณ Don't kill me I love you You
Okay. Hey. Don't shoot, bro.
Don't shoot
No. Fuck.
Look
You fucking.
สบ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 
No.
You come here I don't kill I กูไม่ฆ่ามึง
No. You lie.
กู
You lie. You lie.
อะไรคือยุงลายก่อน ยุงลายเหรอ
No, no. No, lie.
I kill bot only okay Don't kill me นะ okay you come here I I don't kill I I I ไม่ kill you I ไม่ kill you I wonder
You lie.
อะไรคือยุงลายก่อน ยุงลายเหรอ อ๋อ
I don't like you.
โอเคยุงลายเหรอ
Fuck.
วิ่งวิ่งวิ่ง Hi ปุ๊บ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  โอ้ sayang why you noob sayang I'm so sorry นะ Thailand number one you know Thailand Thailand เขาบอกว่า you lie คือแปลว่ามึงโกหกใช่ไหม ก็ได้ยินเป็นยุงลายอะยุงลาย มันบอกยุงลายกูก็งงว่าเฮ้ยนี่แม่งต่างชาติแม่งเก่งนะ พูดยุงลายเป็นด้วย อู้ไอ้บ้าเอ้ย ที่ไหนได้ อ๋อ เขาบอกว่ามึงโกหก อ๋อเหรอ เฮ้ย Don't kill me Don't kill me ค่ะพี่ค่ะพี่ Don't kill Don't kill fighting fighting โอ้ย fighting ก็คือต่อยกันไม่ใช่เหรอ
Kagak.
เฮ้ย
Wait.
Where are you from?
I'm from Indonesia.
Malaysia. Don't kill me, okay? Don't kill me, don't kill me. <laughs> Oh, I'm so sorry นะ Malaysia fan because Thailand number one <laughs> ฮ่าเออผู้ชายต่างประเทศก็ชอบโดนหลอกเหมือนกันเหรอ คือมึง <laughs> ไม่ว่าจะประเทศไหนมึงเห็นหมีหน่อยไม่ได้เลยไง เห็นเห็นผู้หญิงเปิดไมค์ออกก็คือแบบใจอ่อนแล้วก็แบบยอม เออ เป็นไง โดนผู้หญิงหลอกไปเป็นไงล่ะ หาย ว่าอยากจะตายแบบไม่สมศักดิ์ศรีหรือว่ามาตาย มาตายหม่งกระสุนของฉันก็แค่นี้แหละ นี่จะบอกให้นะ ถ้าเกิดฉันพูดภาษาอังกฤษเก่งนะเธอ ฉันจะหาผัวฝรั่งให้เธอดูเลยในเกมเนี่ย เออ เกมนี้เอาผัวฝรั่งนะ เกมหน้าเอาผัวอืมมีคนดักเราข้างในนะอ๋อนั่นไงตีงูตีไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันหวดตัวข้างหลังตายเหรอ ถามจริง เข้าวงช้ากูตายแน่ เอ๊ะตายโดยไม่มีอะไรกัน